ชุดกุ้งไปเต้นสีฟ้า เออพี่แทนที่พี่จะใส่ชุดกุ้งชุดรักของพี่อะพี่โก้ไหนๆพี่ก็ไม่ไอ้นี่ละ
มันใหญ่เกิน
โดนพี่ดีด่าไปทีนี่คือไม่ใส่เลย
เออมันวันนั้นโดนยิงไปมันบอกว่าไอ้โก้มึงไปเปลี่ยนชุดเถอะ ไม่ได้มีประโยชน์เหี้ยเลย
ชอบในขำขำกินข้าวโพดละกินข้าวโพดแล้วขำ เฮ้ยตึงยังอ่ะ เขายิงกันไม่พักเลยเราทำอะไรเนี่ย
มาร์คส้มมีคนเฝ้าอยู่คันนึง
ใครมาเลย
คำเตือนโซนสีแดงได้เริ่มแล้ว
เจ้าในใส่โทนี่สักลูกหน่อย ไม่เนาะ
ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิเอ็มไฟก็มาดิ เดี๋ยวรู้ว่าของจริงเป็นไง เสียชื่อหมดพี่พี่โก้แพ้พี่เอิญ
ทีเดียมมานะโอ้พี่แพ้หมดอ่ะ
สงสัยต้องให้ผมไป
แพ้ทุกคนเนี่ยทีเดียม
ต้องให้ผมสอนพี่
ที ดี เอ็ม ผมก็ไม่เก่ง
ดีดีเล่นก่อนผม
ที ดี เอ็ม นี่ต้อง TonyK เลย
ยอม
สั่งจะมาแล้ว
ถ้าถ้าวงเปลี่ยนเห็นปะมาร์กเหลืองอ่ะเดี๋ยวเราส่องทางอย่างนั้น
ยอม ผมผมเห็นตรงเนี้ยหมดเลยผมเช็คกับพี่บาสได้อะกราฟผมอะเห็นหมดเลยว่ามีไม่มี
ต่อ
ผมมีวิธีเช็คอยู่เรียนมาจากพี่บาส คือไปเล่นกับพี่บาสนี่เข้ากลางวงได้ตลอดอะ
เช็คโหดเกิน
เฮ้ยใครส่งดาวให้พี่อะ อุ้ย อยากได้บ้างอะ ลงไป
ได้วะ
ไป
ไปบ้านนี้นะไปมาฟ้าไม่น่ามีคน
ขึ้นเขาอะพี่
ไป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 
มาฟ้าไม่มีคนเข้าได้ เข้าไปตอนนี้ เพราะมันคือ
ขึ้นเขาใช่ไหม
เรามาเล่นหลุมนี้ก่อนก็ได้มะหลุมมาร์กเหลืองอ่ะเห็นปะ
ขอบวง โอ้โก้โดนกด เอาอะไรไปเล่น
ฮะเฮ้ยเชี่ยน้ำมันหมด
ตรงนั้นน่ะ โอ้โหเรียบร้อย บนเขานี่แหละเดินเล่นเนาะ
เออ
มันหมด
ใครมีน้ำมันปะเก่งมีปะ
ไม่มีอ่ะพี่
มอเตอร์ไซค์สามอะไปมาฟ้าก่อนก็ได้
หาร้านน้ำมันหมด
เจอน้ำมันไหมดูก่อน
แล้วผมเอามอไซค์สามไหมฮะ
โอ้เราขับไม่ได้ดูน้ำมันเลย หายละ ขับลงไปไอ้นี่ปะไปหาน้ำมันในนี่กัน
ต่อเหรอ
อืมแล้วเราไปต่อไม่ได้ถ้าเราไม่มีรถอ่ะ
ปะโอ้โหเดซโซน ไปเลยครับผมขออยู่ข้างบน
ปะปะปะมา
ไม่ให้ถึงอยู่มั้งถึงหรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามอไซค์ลงไปมามามา
นี่ขอบคุณดาวห้าสิบดวงด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ไปโทนี่เองอยู่คนเดียวนะอ๋อไม่
อืมอยู่ ชอบผมเป็นคนชอบอยู่คนเดียว
อยู่กับเก่งอยู่กับเก่ง หาน้ำมันกัน
เฮ้ยหัวแตกเลยว่ะเมจิกเขา on fire เหรอวะเนี่ยวันเนี้ย ยิงเอายิงเอา ผมเคยเห็นพี่เก่งร้องอยู่ตอนโดนเมจิกยิง
หึ
ผมจำได้เลย พี่แกบอกเฮ้ยดูมันยิงดิ <laughs> ดูมันยิงดูมันยิง
ไม่มีน้ำมันเลย โก้เจอปะ
พี่
ไม่ไม่เจอ
พี่โดนใครยิงน็อกพี่ร้องหมดอ่ะ <laughs>
ผมเดินในมาฟ้าเดี๋ยวอ่ะชิลดิ ได้ดูบ้านด้วย
มีป่ะพี่โก้เจอน้ำมันไหมครับ
ไม่เจอเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มหาที่อื่นต่อ
ไม่ต้องรีบพี่ถอนเดินดูให้ข้างหน้า ถ้ามีรถขับผ่านนะผมหาหินนอนเนาะ ขอบคุณดาวสิบดวงด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเจอแล้ว
เจอ
วงบีบแล้ว
ไม่เจอเลย
ผมเจอแล้ว
ถ้าวงถ้าวงเด้งไปเข่านั่นเราซัดเลยวะพี่ดาเซียคันเดียวซัดเข้าไปเลย
อันเดียวพอปะ กับถังน้ำมันอะ
พอพอพี่วงเนี้ยพอแล้ว
นี่น่าจะพอนะเพราะว่าวงมันบีบเล็กแล้ว
พอแล้ว
วิ่งไปวิ่งมาเจอ airdrop อย่างชอบ
ตามไปโทนี่ละ
บ้านจู่มีคนนะ เก็บ airdrop เสร็จเดี๋ยวกลับแล้วได้ชุดพรางด้วยว่ะเก็บมาใส่แม่งเลย
แอลก็มีมีหมดละ
ร้อยนัดด้วยใครปะ
เอ้ยมาพี่เล่นพี่ไม่เล่นสกา
เฮ้ยพี่เก่งกับชุดพรางแต่ผมไม่อยากใส่ชุดพรางอ่ะไม่ชอบ
ใช่
เอาดิ ผมชอบเปิดตัว
ที่เราแม่งโยนเกินโทนี่
ไม่ได้โยนมันเดินได้ มีคนยิงมาว่ะพี่เก่งเก็บเสียงจากบ้านจู่
บ้านฟ้ามีปะ
อุ้ยอุ้ยยิง โอ้ยิงด้วย
เดินมาทางผมอะไม่โดน
ใช่เราเราจะเข้าไปก่อนทำไมเผื่อเราต้องขับรถเข้าวง
บ้านบ้านฟ้าได้เก็บยัง
บ้านด้านล่างเนี้ยไม่มี
ได้พี่
บ้านแนวมี
สองเมตรพอใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ดีนี่หว่า
ดีดี
ตรงไหนอะ
บ้านจู่ไงพี่โอ้โหยิงอยู่ได้
เขียว
สองเมตรพอ
เปลี่ยนเอ้ยมาฟ้ามีคนมะ
วงเราวงเราพี่
ไม่รู้
ไม่เราเล่นเราเล่นบ้านแอลมีคนแต่เราเล่นมาร์คตีมาร์คส้มได้นะพี่
ไม่มาฟ้าเอ็งโฟกัสที่พี่บอกก่อนดีมาฟ้า
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ไม่ไม่ชัวร์นะ
โจ้ส่องก่อนก็ได้โจ้
อ่า
แต่ผมว่าว่างว่ะ
มีปะ
มี
โอ้มีอ่ะ
มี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 
เราเล่นบ้านข้างล่าง
เล่นตรงนี้ก็ได้
อ๋อเล่นตรงนี้นะพี่โอเค
อืม
หาหินปิดหลังเอาถ้าเปิดน็อกค่อยทำก็ได้ เปิดน็อกเลือดสองอะไร
งั้นงั้นเดี๋ยวผมดูฝั่งบ้าน
ไม่ได้
L ให้นะเดี๋ยวดู L ให้นะว่ามันไปไหน
แต่น็อกไม่ได้มันมองแล้ว
เดี๋ยวคานไปเดี๋ยวคานไปเดี๋ยวคานไปเล่นให้
เออถ้าคานแล้วเปิดน็อกอะเราไปทีมด้วยกันได้อยู่
เฮ้ยรถใครมาอ๋อ
พี่โจพี่โจ
ดู L ให้นะ
พี่โก้คานไปกับผม
อืมอืมมา
อีกสองคนรอ
เดี๋ยวรถไม่ต้องเก่งนะมันจะเก็บได้
โอเค
แล้วเขาจะอยู่บนหลังคาป่าวะ
เก็บไปได้วะ
L ออกแล้ว
พี่ว่าอยู่อ่ะ น่าให้พี่เก่งมาคานว่ะจุดพัง นี่มันยิงใครอ่ะ
ไปยิงใครวะ
เขายิงใคร
คานได้เนี่ย
คานอยู่
เจอไพ่ทีเดียวหน้าเนินอ่ะ พี่เก่งเตรียมรถด้วยนะ
ล็อกไว้ให้หน่อยดิ
โอ้ยจะแตกว่ะ
เล่นลอง ผมคานตาม
บ้านนั้นเขายิงเรามาอยู่ได้แหละ
คานอยู่อ่ะ
เก่งล็อกหน้าเนินให้หน่อย
เฮ้ยยืนโล่งเลยเนี่ยยืนหน้าเนินเลยเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมยังไม่พร้อมล็อก
ถ้ายังเปิดไม่ได้ไม่ต้องเปิดนะ
มาพร้อมแล้ว
เฮ้ยผมว่าแผนเราได้ว่ะ เขาไม่มีใครมาโฟกัสเลย
ให้ผมยิงล่อให้ปะ
เออ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ยังไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้อง
มามา
กำลัง
โอเค
มาเฮ้ยพี่เปิดได้คนหนึ่ง
กำลังดี เปิดได้เอาชัวร์ๆพี่เปิดได้พี่เปิดเลย
โอเค ในบ้านใช่ปะ
ระเบิดอะดิพี่โก้
อืม
เปิดได้แล้วผมรอรถไปทิมแล้วกัน
ไม่น็อก น็อกมา
ล็อกล็อกล็อก
ผมระเบิดได้พี่โก้รอ
ยังอยู่ในบ้านปะ
อยู่อยู่
ลูกนี้น่าจะน็อก น็อก น็อกหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เนตตามให้พี่เนตตามให้ ล็อกล็อกหนึ่งตาย พี่ตามให้
อ๋อ อยู่ในนี้อยู่ในนี้
พี่ชิดบ้านให้ พี่เนตนะ
smoke อะ
ผมชุบผมชุบผมชุบ
เล่นมาเล่นไป
ผม smoke ปิดผม smoke ปิดบ้านห้ามให้เขาเน็ต
เขาออกมาเล่นหน้าบ้านตัวหนึ่ง หน้าบ้านหน้าบ้าน วินเนตมา
ระวังเน็ตระวังเน็ต
พี่โก้กดดันเขาหน่อยเอ้ยพี่โจ้ผิด
กดเดียวกดเดียว เงียบแป๊บนึง
น็อกหนึ่ง
ซ้ำ
ทางบ้านทางขวา
ตายตาย
<coughs> สวยสวย ทำไมผมปาระเบิด
วงเล่นได้นะตรงเนี้ยมาฟ้า
อืมอืม
เปลี่ยนดีพีแป๊บ
เก่งเก่งไปก่อนก็ได้เก่งเดี๋ยวคนอื่นมา
เอายาก่อนพี่ผมไม่มียาผมไม่เหลือยาแล้ว
เดี๋ยวผมไปให้ก่อน
ผมขอ
มาฟ้า
โอเค
เออพี่ไปกับผมพี่โจ ไปรีบไปไปกับผม
นอตติงตอนเนี้ย
คูณหกอยู่หลังบ้านนะเผื่อใครจะเอา
ไปตอนนี้
มีสโมกเลยปะเอ้ยไม่มีแล้วไป เอาเรื่องพี่โจเก็บสโมกก่อน ก่อนไป มีสโมกอยู่ข้างในเยอะเลยเอาไปเล่น ไปได้มาเจ็ดลูก
ของแป๊บ
ระเบิดศูนย์นะ
ตึกกันจังวะแต่ละคน
โฟกัสเราขาดเลยบ้านนั้นอะ
เล่นตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไหลเข้าไป ผมไม่มีระเบิดแล้วอ่ะพี่โจ
เก่งเก่งอยู่ด้านบนก่อนนะปะ
เอาระเบิดไป
โอเคพี่
ตัวนี้ตัวนี้ระเบิดระเบิด
พี่มีระเบิดนะ ตัวนี้
นึงอันนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอานึงอันนึง
เอาปะ
งั้นตัวนี้เอาจากโก้ก็ได้
พี่ไปสองลูก drop แล้ว drop แล้ว
พี่ที่น็อกนะเขาจะโดนตีบ้าน ดอกไว้ตรงไหนมาแค่ไหน
drop ไว้หลังหลังโจ้อะตะแกะ
ขวาเจ็บ
โฟกัสขวาอยู่นะไว้ขวามา
เมจิกหมด
เฮียผมไปช่วยเขาหมด
ต่อมาตัวนี้ น็อกน็อกน็อก
น็อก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 
ปิดได้ปะหลังไอ้ดับ
เดี๋ยวปีนให้เดี๋ยวปีนให้
วันหนึ่งวันหนึ่ง
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นระเบิดวะพี่โจ พี่โก้ได้ drop ไหมเนี่ย
drop แล้ว drop แล้ว
จิบหายแล้วไม่เห็นด้วย
มองไม่เห็นเลย นี่ไงเนี่ยตัวนี้
Enemies ahead!
โอเค
เขาไม่ได้เอาคุณสามมาโอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อ เขายังอยู่นะยังอยู่นะ
มันยังเหลือมันยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
เขายังอยู่ในวงอ่ะ
ยังเหลือยังเหลือ
ตี ตัวพี่เอิร์ธ
เดี๋ยวพี่เล่นเก่งพี่เล่นเอาเก่ง
ดูหลังไอ้ดอกเหรอ เดี๋ยวผมดักตรงนี้ให้
ตายพี่คนละตัวคนละตัวพี่
ไม่ตีเดียวกัน
ตรงนั้นยังอยู่ปะเอาเหรอ มันออกมาขวาที่ผมยิงอะ
อืมพี่ตามไปแล้ว อืมนั่นแหละตีเดียวกัน
พี่โจต้องเข้าวงนะ
เดี๋ยวไปทิมตรงรถไอ้บักไอ้รถรถอาเซียนก็ได้
Enemies ahead!
จะได้เก็บรถได้
เขาไม่มีสโคปเลยนี่หว่า
ไอ้โก้เราสามารถ
เอามีละ
พี่ผมลงไปเล่นฝั่งนู้น
ชิงเนินนี้ได้ก่อนนะ
เอ้ย
ให้นะผมลง
มาเขียวอ่ะ
ตรงนี้เล่นได้
ไปเล่นฝั่ง
เล่นตรง
ว่ะ
นู้นให้ใช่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 ผมไปแล้วผมไปแล้ว
นี้ได้เก่งเก่งไป
เหลือรถได้ผมเล่นอ่ะเออได้ได้ได้
งั้นตอนนี้เล่นตรงนี้ได้ก่อนนะ
เอาโหลรถปิดปิดเอารถปิดปิดซ้ายให้หน่อยดิ
แล้วพี่ไปเช็ค
ตัวนี้ต้องมีคนดักดักยิงเขาก่อนน่ะก่อนที่เองจะออกอ่ะ
ผมไงผมไง
วงเราวงเรา
พวกพี่เล่นเลยหลังไอ้หน้าผมเล่นในข้างหน้า
น็อกหนึ่ง
ไอ้ข้างหลังอ่ะผมพี่เล่นข้างหน้าไปเลย
แล้วหลังเราเคลียร์แล้วเหรอ
ถ้าสมมติเขาจอดตรงนี้ผม
เดี๋ยวพี่
กับโทนี่ยิงฟรีนะ
Enemies ahead!
ได้ได้เล่นไปก่อนเดี๋ยวเคลียร์หลังให้เดี๋ยวพี่เคลียร์หลังให้เก่ง
โอเคโอเค โอเคพี่งั้นผมงั้นผมดูบ้านนะ
ไอ้พี่มองมาทางผมได้ถ้าเขาขับรถขึ้นมาต้องบอกผมนะ
อืมเล่นไปเลย อืมอืม
เผื่อเขาจะขับวนมาตี
เขาเซ็นสมกเรา
เธอจะมองมาหาผมเหรอ
ไม่ไม่ไม่จะข้ามไปชิดเนิน เนี่ยเขาจะชิดตรงนี้ตรงนี้มันไม่น่าขับลงมาตรงนั้น
ดูไว้ก่อนเอาชัวร์ๆ
แต่ถ้าฉีกเออแต่ถ้าฉีกก็น่าฉีกตัวเดียว
เผื่อเขาจะฉีกมาแบบค้ำหรือมาทำเราด้วย
แสงดอกโคตรเสง
บนเขามีป่ะพี่บ้านก็ต้องออกไป mark เหลืองพี่ใช่ป่ะ
ไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
น่าจะเหลือสองตี้สุดท้ายป่ะพี่อย่างเงี้ยที่เต็มนะก็
ใช่ ไม่ไม่
smoke แล้ว
คือตี้
เกิน
นะ smoke แล้วฟังฟังตรงนี้
อ๋อ
ไม่ก็คือตี้
smoke
Enemies ahead!
บ้านขวาพี่กับตี้พวกออนไลน์นั่นแหละ
ขวามี
ที่พวกพี่บ้านน่าจะเหลือสี่เราก็สี่เป็นแปดละ
ใช่ใช่เหลือสี่ใช่ใช่
เหลือบนเขาอีก
ปอนมากับตะบาสปะ
สิบสองอ่ะ
ใช่ใช่
งั้นงั้นไม่ครบ
เอ้ยออกแล้วออกแล้ว
ไม่ชัวร์
ออกแล้วนะตรงสโมกอ่ะ
อ่าเข้าใจ
เดี๋ยวละจอดรถอยู่
น็อก
สวย
สวย
ผมต้องเข้าวงล็อกผมดี
อยู่หลังหินอยู่หลังหิน
กูเห็นก็แล้วอยู่หลังเห็นพี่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 
อย่างนี้
Marked a location.
โก้มาช่วยผมเนต
อ่าเดี๋ยวพี่ไป
ผมยาจะลวง
เขากดผมนะ แล้วกดหัวเขาได้นะ
พี่เนตพี่เนต
ระเบิดเต็มกูเลย
ลังหินตัวนึง
ไม่ครบนะ
น็อกน็อกหนึ่ง เจ็บหนึ่ง
ไม่ครบนะไม่ครบนะ
พี่เนตไปไหน
น็อกสองเขาน็อกสองเขาน็อกสองเขาเหลือตัวสุดท้าย ไม่ตัวสุดท้ายว่ะไม่สองตัว
ลังหินลังหิน จะน็อกจะน็อกน็อกหนึ่งลังหินน็อก
เอาหนึ่งหนึ่ง พี่เจ็บมาก
ในสโมกมีระวัง
เห็นตามให้
มีตัวมีที่ไกลด้วยนะมีที่ไกลด้วย
ตาม
ไอ้หมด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 
Enemies ahead!
สวย
สวยสวยเหลือแค่สี่สี่ปะ
เดี๋ยวตีพี่ปอน
ระวังระวังระวังซ้ายระวังซ้ายขวาอยู่ไม่ครบหมดเลยเขาตี้ไม่ครบหมดเลย
ฟังฟังต้นไม้นี้ตัวหนึ่งต้นไม้นี้ตัวหนึ่ง
ผมดักขวาอยู่ดักขวาอยู่
เฮ้ยรถฉีกขวาไปแล้วโทนี่ฉีกเอ้ยพี่ฉีกขวากันฉีกขวากับผมสักคนดิ
ไปดิไป
สวย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวอยู่ซ้าย
ขวามีขวามีเนียนอยู่ฟังฟังนะ
โอ้ย
โอ้ยอุ้ยโอ้ยไม่เป็นไรพี่กด
เราต้องเราต้องมาเล่นกัน
ขวามาเหลือง
ขึ้นทันโทนี่
ฝั่งขวา
มี
ขวามีขวามี
เราต้องเราต้องมาเล่นกันฝั่งขวา เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ smoke ปิด mission ให้เดี๋ยวเดินเดี๋ยว
อย่านอนอย่านอนอย่านอน พี่ต้องอย่านอนเว้ยถ้าเป็นจังหวะอย่างเงี้ยต้องพี่ต้องเดินเคลียร์
smoke ปิด mission ให้เดี๋ยวเดินเคลียร์เลย
เฮ้ยเน็ตเน็ตตัวที่มันฆ่าผมอะเฮ้ยเน็ตตัวที่มัน
พี่พี่เข้าซ้ายพี่เข้าซ้าย
เน็ตตัวที่มันไอ้เนี่ย
smoke เฟซหน่อย smoke เฟซหน่อย
ดึงดึงดึงผมไม่มีผมไม่มี
เฮ้ยเดินมาต้นไม้ต้นไม้
เขาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
พี่โจพี่แยกไปกับผมนะ
สวยพี่ก็
ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่ง
ผมระเบิด ระเบิดตรงต้นไม้
อยู่ขวาตัวหนึ่งตัวนี้
ทำยา
ปั๊มยาเดี๋ยวเดินเลยปั๊มยาเดี๋ยวเดินรวบเลย
ขวาเจ็บมาก พี่ทราบนะตัวนี้
เขาจะชูเพื่อน
โหลเดินเดินเดินเลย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 
รวบเลยรวบเลยเขาเหลือสองเขาเหลือสอง
เจ็บมากพี่โจตรงนี้ตรงนี้ตรงที่ mark สวยเหลือตรง นี้ mark อยู่
Watch out!
mark อยู่โอ เค
Marked a
หมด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 
สวย
location.
ทำไมตี้เราโหดจังวะ เจอแบร์เดี๋ยวผมไป
ยิงตี้ละหนึ่งละหนึ่ง
โจ้ stream อยู่เหรอ
ได้เลย ก็เล่นกับมันอะ
ทำไม
จบแล้วจบแล้ว
ได้แชมป์เหรอ ไม่อย่าเพิ่งพี่จะบอกว่า เอ็มดี stream อยู่ไม่ดี ปิดไปแป๊บนึง
เข้าไปคุยห้องนึงก็ได้
ได้คุยนี่แหละเออ
ไม่ผมปิดไมค์ไม่ได้
ก็เหรอ
มาห้องนู้นก็ได้
มันไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ